สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
GowithNont
ครับผมตอนนี้ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่เกาะสีชัง
2 วัน 1 คืน
ซึ่ง EP นี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับที่พักที่เรามาพักกันที่เกาะสีชังนะฮะก็ที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับก็คือเบญจภรบังกะโลนะฮะก็มีบรรยากาศนะครับของที่พักนะผมจะรีวิวให้ทุกคนนะครับดูก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับ EP นี้อย่างที่บอกครับเป็นการรีวิวที่พัก แล้วก็คลิปเต็มการพาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะสีชัง 2 วัน 1 คืนยังไงก็ฝากทุกคนไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเรามาถึงกันที่เกาะสีชังแล้วนะฮะที่บริเวณเกาะสีชังเนี่ยจะมีรถนะครับให้บริการก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะเป็นเช่าถ้า 1 วันเนี่ย250 บาทนะครับถ้าเป็นครั้งคืนจะ 300 บาทนะ ก็จะมีให้บริการกันอยู่แถวนี้เลย รวมถึงนะครับก็จะมีรถนะครับของที่พักก็จะมารับไปส่งที่พักก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยตกลงเรื่องเช่ารถมอเตอร์ไซค์กันต่อนะ
ตอนนี้รถของที่พักก็มารับเรากันแล้วนะครับ ซึ่งจะพาเราไปส่งยังที่พักก่อน เราสามารถที่จะนำสัมภาระเนี่ยไปฝากไว้กับบริเวณของที่พักได้สำหรับการที่จะให้รถนะครับมารับเราที่ท่าเรือเราสามารถแจ้งนะครับกับที่พักก่อนไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือโทรนะครับบอกเขาว่าเราจะลงเรือจากฝั่งศรีราชาเนี่ยมารอบกี่โมง และจะมาถึงเกาะสีชังเนี่ยประมาณกี่โมง รถของที่พักก็จะเตรียมมารับเราที่บริเวณของท่าเรือเกาะสีชัง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่พักนะครับ นั่นก็คือเบญจภรบังกะโลเกาะสีชัง เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับชมบรรยากาศระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงที่พัก
ที่พักเราจะอยู่เลขที่ 8 นะคะ แล้วก็อันนี้ท่าเรือที่ลูกค้าขึ้นมาค่ะ ในส่วนตัวที่พักเราอะค่ะจะใกล้กับวัง ถ้าลูกค้าออกจากหน้าทางเข้าเราเนี่ยลูกค้าเลี้ยวซ้ายมือขับตรงไปไม่เกิน 5 นาที ในวังคือที่มีร5สะพานขาวเรือนเขียว ก็มีหาดเล็กๆสองด้านค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าทางเข้าวังลูกค้าจะเจอเนินขวามือ เราขับตรงขึ้นเนินเลี้ยวขวาแรก ขับจากเราไปประมาณ 5-7 นาทีจะเป็นชายหาดเล่นน้ำค่ะ ชื่อชายหาดถ้ำพัง แล้วก็ใกล้กับหาดจะเป็นสุดปลายแหลมเนี่ยชื่อแหลมจักรพงษ์เป็นจุดถ่ายรูปชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็จะมีถ้ำทะลุที่คนนิยมไปถ่ายรูปกัน ค่ะ ถ้าตรงไปเลยท้ายเกาะเลยจะชื่อท่ายายทิมเป็นโขดหินนั่งเล่นชมวิวช่วงเย็น แล้วก็ตรงนี้ถ้าน้ำลงก็จะมีทะเลแหวก ถ้าออกจากหน้าที่พักลูกค้าเลี้ยวขวามือถนนจะมีสองแยกค่ะเราขับไปแยกไหนก็ได้สุดท้ายทางก็จะวกกลับมาที่เดิมเป็นวงกลม ก็จะมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้จะสวยที่สุดของเกาะค่ะจะชื่อช่องเขาขาด มีรอยพระพุทธบาทแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ถนนก็จะเป็นวนกลับมาที่เดิมค่ะ แล้วก็วันนี้มีถนนคนเดินจะอยู่ตรงนี้ ถ้าขึ้นจากท่าเรือค่ะลูกค้าเลี้ยวขวามือตรงไปนิดเดียว
ไอ้ตรงรอยพระพุทธบาทนี้มีทางขึ้นไปอะครับ
มีค่ะแต่ว่าทางค่อนข้างชันก็คืออยากแนะนำถ้าขับรถเป็นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ขับขึ้นไปได้
โอเคครับ
นะคะ
ตึกที่เราอยู่นะฮะจะเป็นห้องแรกนี่ห้องนี้ นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ นะ เบญจภรบังกะโลนะฮะ ห้องแรกห้องนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ กิน ปิ้งย่างได้นะฮะ บรรยากาศ บรรยากาศในห้องนะฮะราคา 1,200 บาทต่อคืนนะครับผมก็จะมีทีวีนะครับมีตู้เย็นให้ตู้เย็นใหญ่เลยนะครับ ก็ไม่ใช่ตู้เย็นเล็กนะมีกระดาษทิชชู่ให้ นะครับมีแก้วน้ำในตู้เย็นก็ มีน้ำให้2ขวดนะครับแต่ว่าไอ้ที่เห็นนี่ก็คือผมซื้อมาเองนะมาตุนไว้ก็มี ไดร์เป่าผมนะครับมีราวตากผ้านะครับ นี่ เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นห้องปรับอากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนะครับ ก็จะเป็นที่นอนนะก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ2ผืนนะแล้วก็ ที่นอนเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่ตอนเรามาเนี่ยครับเห็น พี่ๆเขากำลังทำความสะอาดห้องนะครับเขาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่เปลี่ยนหมอนปลอกหมอนใหม่นะครับก็ค่อนข้างโอเคนะผมว่าก็รักษาความสะอาดดีนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำ นี่ก็บรรยากาศของห้องน้ำนะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ มีชักโครกนะครับ อ่างล้างมือนี่เลยนะครับเป็นสบู่นะครับกับเป็นยาสระผม ดู ได้เลยเนี่ย นี่บรรยากาศนะครับ คือเบญจภรบังกะโลมีหลายห้องนะครับมีหลายรูปแบบนะครับของการเป็น ห้องเป็นบ้านพักเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยนะครับมีทั้งเป็นแบบบังกะโลเป็นบ้านนะครับเป็น ห้องนะครับอันนี้ของเราก็จะเป็นห้องที่อยู่ในตึกที่มี2ชั้นนะแต่เราก็ จองมาเหลือห้องเดียวพอดีนะครับเราก็เลยได้ห้องนี้มานะครับในราคา 1,200 บาทนะถ้าจะมีอาหารเช้านะครับก็จะเพิ่มคนละ100 บาทนะครับแต่ถ้าไม่รับอาหารเช้าแต่ว่าเขาก็จะมีชุดกาแฟโอวัลตินขนมปังให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เช่ามอเตอร์ไซค์ กับที่นี่เลย300 บาทก็24 ชั่วโมงก็300 บาทนะครับผมก็เลยมาเช่าที่นี่ก็จะสะดวกดีนะครับผม ก็นี่คือบรรยากาศนะครับของภายในห้องนะ ส่วนบรรยากาศรอบห้องนะครับข้างนอกบรรยากาศข้างนอกก็เดี๋ยวพาทุกคนไปชมแล้วก็อย่างที่บอกพี่เขาบอกว่ามีวิวนะครับ เป็นทางเดินลงไปนะที่จะเป็นชายหาดเนี่ยเขาบอกว่าเดินลงไปได้นะไปตกหมึกนะครับไป ดูชายหาดนั่งริมทะเลได้อันนี้พี่เขาแนะนำมาเดี๋ยวยังไงนะครับให้เย็นๆกว่านี้ก่อนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะครับเดี๋ยวเราค่อยพาทุกคนไปดูตอนเย็นกันนะครับผมนี่ก็ชมบรรยากาศรอบๆของ เบญจภรบังกะโลนะครับยังไงสนใจก็สามารถที่จะดูที่หน้าเพจได้นะครับเบญจภรบังกะโลที่เกาะสีชังนะครับผมขึ้นไว้ให้ทุกคนดูแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะฮะก็จะเป็นโต๊ะให้นั่งนะครับผม เพื่อชมวิวนะ นู่นตรงนู้นนะครับจะเป็นวิวทะเลนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปตรงนี้นี่ตรงนี้ เนี่ยเดินลงไปบริเวณชายหาดได้มันไม่ใช่ตรงนี้นะมันต้องไปตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของเบญจภรบังกะโลนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับอันนั้นก็จะเป็นตอนเช้าทุกคนก็ไป กินขนมปังกาแฟโอวัลตินตรงนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนเย็นกัน
บริเวณนี้นะคะเป็นจุดชมวิวแถวแถวที่พักของเรานะคะ นั่งชมเรือ นี่มีคนแอบนั่งมอง วิวตรงนี้ ตกหมึกอะคะ ตรงนี้สามารถตกหมึกได้นะคะ
ตกหมึกได้ถ้าบอกเขาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไป หามาให้แล้วก็เสียค่าบริการให้พี่เขาที่พักครับ
ใช่
แต่ว่าต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะลมเย็นด้วยอันนี้ก็บรรยากาศตอน 6:30 เอง6 โมงเย็น
ลมไม่แรง
ลมไม่แรง
กำลังดี
ใช่ว่าชมวิว
เย็นๆสบาย
ใช่
แล้วก็จะมี ที่พักเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีจุดให้ตกหมึกกัน บริเวณ 6:30
6 โมงเย็น ถนนคนเดินเกาะสีชังนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่านะครับ นานๆจะจัดทีนะฮะนี่ก็เพิ่งมาจัด มีของกิน ของใช้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นของกินนะครับมาให้ทุกคนได้ช็อป นี่ ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งครับผม กับน้องปลาไปที่ถนนคนเดินมานะแล้วก็ทีนี้ได้กับข้าวมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมานั่งกินนะตรงบริเวณของ ท่าเรือไม่ใช่ท่าเรือเขาเรียกอะไรท่าน้ำนะของที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของที่พักนะฮะเขาให้มา นั่งได้ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศจะบอกว่าลมเย็นมากๆเลยนะฮะ จากเมื่อกี้นะครับที่เราถ่ายทุกคนดูแล้วนั่นแหละว่า ลมมันเย็นก่อนที่เราจะไปถนนคนเดินนะ
ลมเย็นบรรยากาศ
บรรยากาศดีนะ นี่นะครับ ที่เรามานะฮะ จะเป็นเสียงน้ำนะเสียงคลื่น นะครับอันนี้จะเป็น บรรดารีสอร์ทต่างๆนะ นี่นะครับ ที่ทุกคนเห็นนะน่ะตรงนั้นน่ะไอ้สีส้มๆอ่ะ คือพระจันทร์นะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอน 2 ทุ่มแล้วนะ เราเป็น ที่รับประทานอาหารเช้านะฮะแล้วก็ชุด โอดินกาแฟขนมปังนะฮะ ก็เป็นเมนู เช้านะครับขนมปัง มีน้ำเปล่าให้ด้วยนะ กินขนมปังปิ้งกับกาแฟ มองวิวทะเลนะฮะในช่วงเช้านู่นคือทะเลนะ